เสด็จพี่
ไปไปไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยอีเตี้ย
โอ้โหสูงโปร่ง
โอ้โห มันว่าใครวะเนี่ย
เด้
เสด็จพี่
ผู้หญิงคนนี้คือแสงโสมตัวปลอม
ถามจริง
แล้วตัวจริงอยู่ไหน
ทำจริงปะ อยู่แถวเนี้ย
แถวไหน
มึงเอาอะไรมาพูดฮะ
ลงไปข้างล่างไป ไป
ไม่ลง
ไปเดี๋ยวถีบซะ
โอ้โหตายแล้วเก่งจริงๆเลยเก่งจริงๆตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยดงมันว่ามึงตัวเท่าลูกหมาไม่กูไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเหมือนกัน
เอออย่าไปยอม
มาดิ โอ๊ย ปล่อยนะ
อื้อหือ
เฮ้ยนี่กูถามจริงๆมึงสองคนจะไปทรงกันที่ไหนเนี่ย
อันนี้เจ้าแขก เจ้าแขก อันนี้เจ้าไซ
เน่เน่
ใครเป็นใคร ฮะ
อีพุดเดิ้ล
โอ้ อย่าด่ามันเลย
ตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงด่ามันกูเจ็บแทนตัวมึงว่ะ
ปากดีเหรอปาก
ทำไม
เฮ้ย
ทำไมทำไม ฮะ
มานี่มึงอยู่กลางกู ฮะ
จะทำไม ฮะจะทำไม
มึงพุ่งแล้วนะ
จะทำอะไร
โอ้โหลอยหน้าลอยตา อับปัดลัก
ที่พายมันเนาะ
อีนี่รีบอีดงสู้กับใครเลยนะมันหันหน้าสู้จ่อเลยนะ
จะรีบหันมาทำไม
ก็หันมาเจอมันพอดีอ่ะ
ไม่กลัวมันเหรอ
กูเล็งตัวนู้นไว้ไม่ใช่มึง
กูไม่อยากจะ
หายได้กันลูกออกมาหน้าจะยังไงเนี่ย
นี่ไม่น่ากลัวหรอกเป้าเล็กกระจิ๋วหลิว
นี่เธอเป็น
เนี่ย